สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้ช่องช่างปัญญา พาทำมา พบพี่น้องอีกนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> สุผู้สุคนบ่ได้พ้อพี่น้องหลายมื้อแล้วนะครับ กะเนื่องจากว่าฟ้าฝนชลทานแน่กะยากนั่นยากนี่แน่แล้วกะที่สำคัญก็คือไปหว่านข้าวพี่น้อง ไปหว่านข้าวโอ้ยคันแท้ขาดสองรอบแล้วครับ มือมือไปไถนาหุดกะคันแท้ขาดกะอัดคันแท้ไว้ มือมือไปหว่านข้าวกะคันแท้ขาดกะอัดคันแท้อีกล่ะครับ กะปีนี้โอ้ยฟ้าฝนตกดีครับ เอามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสบ่ได้พ้อพี่พ้อน้องหลายมื้อแล้วก็ถือโอกาสหยิบเอาเวฟร้อย ตัวเก่าตัวทนตัวประหยัด นะครับ เข้ากับภาวะยุคน้ำมันแพงซุมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ได้ข่าวว่าสิขึ้นอีกละห้าสิบสตางค์ครับ ก็เลยมาเอาเวฟร้อยเดิมๆดีๆนะครับเครื่องแห้งๆมาให้พี่ให้น้องได้เลือกชมเลือกใช้กันนะครับ ก็ อ่าเฮามาก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งรอบๆคันกันก่อนครับพี่น้อง เรียบร้อยตัวทนตัวประหยัดนะครับ ไผหารถใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ มีเล่มมีสำเนาบัตรมีหนังสือมอบอำนาจก็มี ใบโอนจากขนส่งนะครับให้เรียบร้อยนะครับ รถเครื่องดีนะครับบ่ลื่นบ่หอนบ่ควันนะครับ สามจุดบ่เชื่อมนะครับ แบตมีแต่ดัง เบาะกะล็อกได้นะครับ อ่าเบาะกะล็อกได้นะครับ เดี๋ยวเปิดเบาะให้เบิ่งนะครับ อ่า อัน ไปหว่านข้าวเมื่อวานนี่ก็ได้มาเลยนะครับแบบน้ำบ่อาบเลยได้นี่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ โดยความคิดฮอดครับ ฝากมารีวิว ว่าสิรีวิวแต่หลายมื้อแล้วครับแต่ว่าก็ ยากนั่นยากนี่อยู่นะครับก็เลยบ่ได้รีวิวนะครับ ครับ เป็นเป็นเวฟร้อยเดิมๆตัวปีสี่หกนะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ ดิสเบรกหน้า หลังดำนะครับคาบูเดิมกองเดิมนะครับ เครื่องกะแห้งๆเดิมๆครับ เห็นบ่คักเว้ย อ่าครับเครื่องแห้งๆเดิมๆงามๆพี่น้อง ผู้ใดหาใส่งานนี่โอ้ยได้ใส่งานยาวๆครับ เอาเอามา ฟังเสียงกันเนาะ ครับ เครื่องฟิตครับสตาร์ทยากเลย โอ้ย รถ รถผู้หญิงใส่นะครับ ไปผู้เก่าเพิ่นนั่นครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆใส่งานยาวๆครับ ไปทงไปทาไปไฮ่ไปนา สายพ่วงครับ หรือว่าสิไปติดพ่วงต่อพ่วง หรือสิไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ใส่ก็ได้ใส่งานยาวๆเลยครับคันผู้เฒ่าผู้แก่เขาใส่นะครับ รถก็บ่ควรสามจุดบ่เสื่อม เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เอาไปหาใส่งานอยู่กะติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ ครับ ครับ ไฟเลี้ยวครับ แมบแมบครับเห็นบ่พี่น้อง ครับ ไฟเลี้ยวก็ใส่ได้นะครับ ครับ อ่าไฟเลี้ยวใส่ได้ อืม รถบ่ได้ใช้งานพี่น้อง ครับมันก็สิอีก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 เนี่ยครับ ไฟต่ำไฟสูงก็ ใส่ได้พี่น้อง รุ่นนี้มันปิดไฟก็ได้เด้ครับ อ่าครับปิดไฟก็ได้รุ่นนี้ โอ้ยเครื่องดีปานหยังพี่น้องเอ้า ไผหารถใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับเบอร์โทรติดต่อกะศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ เอา ปิดซะก่อนเนาะมันจังได้ยินเสียงชัดเจนครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางก็ได้แล้วก็พี่น้องผู้ใดสิให้โอนให้นำก็ สามารถทางร้านเฮาก็โอนให้ได้นะครับ โอนให้เป็นชื่อคุณแล้วจังค่อยส่งก็ได้ครับเมื่อกี้นี่ก็ไปโอนเสื้อปิโก้ให้เพิ่นนะครับพี่น้องทางขอนแก่นนะครับ แล้วก็ไปส่งเทน่าคันหนึ่งครับพี่น้องทางขอนแก่นคือกันครับ ไปส่งแถวแถวเส้นทันนะครับเลยเส้นทันเข้าไปแถวค่ายทหารอีหยังอันสิงสิงนี่แหละครับผมก็ลืมแล้วครับ โรงพยาบาลอยู่ในหันแหละครับในค่ายทหาร ไปหอดค่ายทหารก็เลี้ยวขวาไปหันก็เป็นโรงพยาบาลก็ไปส่งพี่น้องขอนแก่นแถวนั้นแหละครับ แล้วก็ เซอร์ปิโก้นะครับก็ไปแล้วนะครับเซอร์ปิโก้ตัวเป็น เอส อี ได้ครับบ่บ่เป็นเซอร์ปิโก้ตัวคันแดง ส่วนเซอร์ปิโก้ตัวเป็นคันแดงนั่นก็ยังถาพี่ถาน้องอยู่นะครับ อ่าสามสามสามหมื่นเก้านะครับพร้อมโอนพร้อมส่งให้เลยนะครับเอาพี่น้องก็ติดต่อสอบถามมาเด้อครับ โอ้มีรถหยังง้อมาบาด อ๋อรถใหญ่ครับ สถานการณ์จริงเลยเด้อครับรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเอาเฮามาอัปเดตคันที่เหลือแน่นะครับเอ้าลืมบอกราคาราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เด้อครับพี่น้องคันนี้ บาดนี้เอาเฮามาอัปเดตคันที่เหลือก็เป็นเวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้าโซนิก แล้วก็เซอร์ปิโก้ จี ที โอ คอนคอร์ดนะครับก็ยังหลายคันอยู่นะครับสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คันถ้า เวฟร้อยคันสีแดงก็ยังนะครับเวฟร้อยคันสีแดงก็แล้วก็เวฟแซดคันสีแดงแล้วก็เวฟ เวฟแซดคันสีน้ำเงินนะครับก็ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ แล้วก็รถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าก็ยังอยู่คือกันนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจหารุ่นใดก็ทักมาสอบถามได้หรือว่าโทรมาได้นะครับ ถ้าจะเบิ่งคลิปก็เลื่อนเบิ่งในในคลิปที่ผ่านๆมานะครับผมลงไว้อยู่นะครับถ้าหากว่ามักรุ่นใดสนใจก็จังค่อยโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับพร้อมส่งให้พี่ให้น้องคันถ้าไกลๆแถวอ้อมแอมเฮาก็ผมก็ไปส่งให้เลยนะครับอย่างเช่นว่าแถวเขตอีสานบ้านเฮาจังซี่ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดจังหวัด อ้อมๆแอมๆนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์จังซี่ก็สามารถไปส่งให้พี่ให้น้องได้เลยนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจหารถใช้งานก็อย่าลืมติดต่อมาสอบถามได้นะครับราคาก็ต่อรองกันได้อยู่ครับบ่แม่นต่อรองบ่ได้นะครับ ส่งก็ส่งให้ได้นะครับเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ส่งซุมื้อก็มีแต่เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วน <laughs> คันหนึ่งนะครับส่งที่ส่งไปจังหวัดเลยนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าคันสีน้ำเงิน ผมส่งไปจังหวัดเลยเก็บเงินปลายทาง เพิ่นเพิ่นเอาเงินสดให้คนส่งนะครับตอนนี้คนส่งยังบ่ทันได้เอาเอามาให้อยู่นะครับ ยังหายไปเลยนะครับที่จริงอันเก็บเงินปลายทางนะครับผมผมก็บ่อยากให้คนขับรถปานใดดอกครับตัวนี้ก็อยากเตือนพี่ๆน้องๆผู้ที่เก็บเงินปลายทางนะครับใจจริงอ่ะผมรถไปฮอดก็อยากให้โอนเข้ามาหาผมโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าบางเที่ยก็ เงินเงินเนาะเงินมันเงินบ่แม่นพี่น้องคือเพิ่นว่านั่นล่ะคือโบราณเพิ่นว่าล่ะครับเห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าเห็นเขาอยากได้หลายเพิ่นว่าได้ มันก็มันก็เป็นไปได้นะครับคนเฮากิเลสมันมีในใจนะครับมันมันบ่มีผู้ใดดีเกินอ่าบ่ดีแบบว่าดีเต็มร้อยประมาณนี้นะครับบางเทื่อเห็นเงินก็โอ้ยความคิดเกิดขึ้นกิเลสเกิดขึ้นจังซี่นะครับก็ ใจจริงอ่ะไปไปไปส่งปลายทางก็ได้อยู่แต่ว่าผมก็อยากให้โอนเข้าของผมโดยตรงเลยเป็นชื่อผมช่างปัญญาจังซี่เลยนะครับนายปัญญาจันทสารจังซี่เลยนะครับเพราะว่าคันถ้าให้เพิ่นมาเพิ่นก็บางเทื่อก็มีความวิปริตคิดวิปลาสไปก็ เอาของเฮาไปใส่ก่อนไปหมุนไปหยังจังซี่นะครับก็หลายมื้อเลยครับนี่เว้านี่เป็นน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็เพิ่นก็ว่าสิ้นเดือนนี่ล่ะครับอาจสิเป็นมื้อนี้แหละหรือมื้อมื้ออื่นจังซี่ล่ะครับจังสิเอามาให้นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเก็บปลายทางก็เป็นอันว่าโอนเข้าบัญชีผมเลยจังสะดวกสบายจังง่ายนะครับแต่ว่าก็เก็บได้คือเก่านั่นล่ะครับพี่น้อง ก็อยู่นำคนนะครับผู้ดีก็บ่อึดดอกครับผู้บ่ดีมันก็มีมีอยู่จำนวนน้อยดอกครับเนาะโลกเฮามันก็จังซั่นล่ะครับมันก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีนั่นล่ะจังว่าการเก็บเงินปลายทางก็อ้าวระมัดระวังนะส่วนพี่ๆน้องๆก็สำหรับช่องผมนี่ให้สบายใจได้เด้อครับเด้อ นี่นี่ผมเอาแต่ส่วนมาขายรถมาเว้าสู่ฟังนะครับส่วนเรื่อง อ่าเรื่องเรื่องช่องเรื่องธรรมะเรื่องอีหยังนั่นผมผมมีอีกอยู่เพจหนึ่งช่องหนึ่งแต่ว่าผมก็บ่ได้เอามาเกี่ยวข้องปนกันนะครับเกี่ยวกับช่องธรรมะก็มีนะครับพี่น้องสนใจช่องไหนหรือว่าสิปรึกษาหารือคุยกันเรื่อง เรื่องปัญหาชีวิตบ่ครับหรืออิหยังก็ธรรมชากชากันก็มาเลยครับศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่คุยได้ตลอดนะครับเพราะว่าเฒ่ามาแล้วนอนบ่หลายเด้ครับ ผู้ใดว่างผู้ใดเงียบผู้ใดเหงาก็อย่าไปคิดในทางบ่ดีนะครับก็ ทักมาโทรมาคุยสอบถามกันได้นะครับปรึกษาหารือกันได้ยามว่างๆเงียบๆเหงาๆจังซี่ครับผู้ใด เฒ่ามาแล้วโอ้ยมันเป็นตาน่าสงสารในผู้เฒ่านี่ครับ อยู่ผู้เดียวอยู่คนเดียวอย่าไปคิดไปทั่วไปทีบนะครับชีวิตเฮามีค่าให้โทรมาปรึกษาหาความกับผมโทรมาคุยกับผมนะครับเด้อผู้ใดอยู่เงียบผู้เดียว อ่าผู้ใดถืกปาถืกถิ่มอยู่เงียบๆอยู่ผู้เดียวอย่าอย่าไปเงียบครับให้โทรมาเล่นมาคุยมาปรึกษาหารือ เขาเอิ้นว่ารับปรึกษาปัญหาชีวิตนะครับเอาก็โทรมาเล่นมาหัวนำกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับเอ้าส่วนเวฟแดงคันนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เว้าราคาดูๆบ่แม่นหยังได้เพิ่นเบิ่งปึ๊บเพิ่นก็สิรีปั๊บจังซี่นะครับมันก็ ก็เลยมาบอกราคาท้ายๆนำนะครับสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็เอา ก็สิขอ นำรายการจากพี่จากน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่พี่น้องๆสุผู้สุคนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืม อ่ากดติดตามให้เป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อเพื่อว่าสิได้ อ่าหาทางช่องเฮาสิได้หารถเดิมๆดีๆมาให้พี่ให้น้องเลือกชมเลือกซื้อเลือกใช้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็สิ จากลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อหน้าวันหน้าก็สิหวนกลับมาคือเก่าล่ะครับไกลก็ไกลแต่มื้อนี้ล่ะมื้อใหม่ก็สิมาหาคันแม่นมีเวลาก็สิ มันเวียน เวียนมาหาพี่น้องคือเก่าล่ะครับเวียนไปเวียนมาอยู่นี่ล่ะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ